ก้าวท้าใจชวนคุณมาออกกำลังกายด้วยวิธีแอโรบิก 25 นาทีต่อจากนี้ไปเรามาออกกำลังกายพร้อมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับย่ำเท้าครับ โอเคครับเริ่มจากย่ำเท้าสบายๆยืดอก ย่ำเท้าต่อเนื่องขวาซ้ายครับสบายๆ ท่านี้ชื่อว่า marching นะครับทุกคนครับยืดอกย่ำเท้าสลับกันขวาและซ้าย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอย่าหยุดครับไปเรื่อยๆ นิดเดียว เราเริ่มต้นด้วยท่านี้เป็นการ warm up นะครับ ขยับตัวสบายๆอีกนิดเดียวครับ8 7 6 5ทุกคนครับ4 3 2เราจะยกเข่าสูงขึ้นเป็น knee up ครับ9ยก ยกเข่าครับ เยี่ยมครับ ขยับตัว ยกเข่าขึ้น เป็นการเหยียดยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังไปด้วย ใช่ อีกนิดเดียว8 7 6 5 4 3 2โอเคครับทุกคนครับย่ำเท้าอยู่กับที่อีกที่ marching ไปเรื่อยๆครับ ขยับตัวไปเรื่อยๆเหมือนเดิมโอเค ลองเพิ่มแขนขึ้นยกขึ้นลง ขยับตัวสบายๆ ใช่ครับเป็นการยืด ไปในตัวด้วยครับค่อยๆไปโอเค เราจะเปลี่ยนท่ากันครับท่าที่1ครับ side tap ก้าวขาแตะ one two โอเคครับ มือไว้ที่เอว ขยับตัว ก้าวแตะ ก้าวแตะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ Side tap นะครับท่านี้โอเคทุกคนครับเราจะเปลี่ยนท่ากัน ท่าต่อไป step touch ครับก้าวชิด เยี่ยมครับ ทุกคนดึงแขนสบายๆดึงให้ผ่านตัวครับ ลองเคลื่อนที่ข้างไหนยกแขนข้างนั้นแบบนี้ โอเคครับ ดี ไปเรื่อยๆครับ4 3 two step ครับลองเคลื่อนที่ไปด้านข้าง2จังหวะ กลับครับมือไว้ที่เอวก่อน ดีครับ ไปเรื่อยๆครับ เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆโอเคเคลื่อนที่ไปทางไหนยกแขนข้างนั้น ถ้าได้แล้วใส่แขนเข้ามา ใครยังไม่ได้สามารถเอามือเท้าเซไว้ก่อนเหมือนเดิมได้นะครับ ไปครับ ทีนี้เราจะเอาสองท่าเมื่อกี้มา mix กันลอง two step ไปด้านข้าง แล้ว step touch อยู่กับที่แบบนี้ กลับไปครับ two step and step touch อยู่กับที่แบบนี้โอเคนะ two step and step touch two step and step touch ทีนี้ลองเพิ่มแขนยกมือขึ้นสองข้างดึงแขนทีละข้าง โอ้โห ไปเรื่อยๆดึงแขนทีละข้าง เยี่ยมครับ โอเคดึงแขนทีละข้าง ยังได้ยังได้สองข้างและดึงทีละข้าง สองข้าง ดึงทีละข้าง ใช่ใช่ สู้สู้ ผมขอแบบนี้อีก4เที่ยวทุกคน เยี่ยมครับดึงแขนดึงแขนยก และดึงแขนเข้ามา เยี่ยม two step and step touch รอบสุดท้ายครับทุกคนครับ leg curl ยกขาพับไปด้านหลัง เยี่ยมครับ ดีครับ leg curl พับส้นเท้าเข้าหาก้นครับ ดึงยกไว้ ดึงยกไว้ ไปอีก ลุย โอเค สู้สู้ ยืดแขนไว้ครับทุกคนครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวทำเหมือนเดิมประคองไว้หายใจเข้าลึกๆเพิ่มจังหวะครับ double leg curl ครับเพิ่มยกขาสองข้าง เยี่ยมครับ ไปครับ ดีครับ โอเค double leg curl ค้างไว้ค้างไว้ จับไปรวมกันครับ ดูครับ leg curl single double โอเคครับ leg curl double เยี่ยมครับ leg curl and double ดีครับทุกคนครับ เฮ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิม อีก2รอบครับ single single double leg curl รอบสุดท้าย4 3 double ย่ำเท้า marching หายใจ หายใจ ย่ำเท้าไว้เรื่อยๆครับ นิดนึง โอเคครับ ทุกคนครับหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้ายาว รอบต่อไปนะครับเราจะเริ่มซ้ำตั้งแต่ท่า side tap ที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้ ย่ำเท้าไว้ก่อนหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆยืดแขนสองข้างสูงขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆอีกที ย่ำเท้า ไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อย อีกนิดหนึ่งยังอยู่ที่ marching ครับ ได้นะครับ ได้นะครับ โอเค4ครับ3ไปพร้อมๆกัน2เริ่มต้นจาก side tap ก้าวขาแล้วแตะก้าวแตะ ดีทุกคนครับขอมือไว้ที่เอว เยี่ยมครับ เยี่ยม4 3ผมขอเพิ่มแขนด้วยยกแขนสูงขึ้นถ้าทำได้ ถ้าไม่ไหวเอามือแตะที่เอวไว้เฉยๆนะ นิดเดียว3 2ทุกคนครับเปลี่ยนท่าครับ step touch ก้าวชิดบู นั่นแหละ ขยับตัวไว้ step touch โอเค ทำได้4 3เคลื่อนที่ไปทางไหนยกมือข้างนั้นยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น เยี่ยมมากครับ ขยับตัวยกแขนดีครับ นับ4นับ3เพิ่มท่าครับ two step เคลื่อนที่ไปด้านข้าง หยุดและกลับ เยี่ยมครับ ดีครับ ไปอีก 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 ทุกคนครับยกแขนข้างที่เคลื่อนที่ ไปครับ ดีครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวต่อเนื่องไว้ ต่อเนื่องไว้ เอาไปรวมกันเหมือนเดิม two step move step touch อยู่กับที่ครับ2ครั้งเคลื่อนที่กลับ อยู่กับที่2ครั้งโอเคนะเคลื่อนที่ไป step touch อยู่กับที่2ครั้ง two step and step touch ทุกคนครับยกแขนสองข้างตอนเคลื่อนที่ อยู่กับที่ขอแขนเดียวโอเคไหมยกแขนขึ้นสองข้างและอยู่กับที่ด้วยแขนเดียว two step step touch อยู่กับที่ ดีมากใครทำไม่ได้เท้าเอวเหมือนเดิมดึงแขนผ่านลำตัวก็ได้ดึง และลุย เยี่ยมครับ มาเลย ยกแขนขึ้นสองข้างและดึง โอเคไหม ยกขึ้น ยกขึ้นและดึง ผมขออีก4เที่ยวไปด้านข้าง ลุย ดึง ดึง ยกแขน โอเค two more ยกแขนขึ้น และดึง รอบสุดท้ายครับ เปลี่ยนท่าครับ leg curl ยกขาขึ้น อยู่กับที่ นั่นแหละ ยกขาขึ้น หายใจ หายใจ ขอแขนสองข้างเหมือนเดิมยกขึ้น ยกขึ้น เยี่ยม นับ4ครับ นับ3ครับ นับ2ครับ ทุกคนครับ เพิ่มครับ double leg curl 2ครั้ง เยี่ยมครับ ยกขาขึ้น double leg curl เยี่ยมมาก ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม โอเค อีก2รอบครับ รอบสุดท้ายนะครับ 4 3 จับมันรวมกันครับ leg curl ยกข้างละ1ครั้ง และ double เยี่ยม leg curl และ double เยี่ยมครับ leg curl double leg curl เยี่ยมมากๆ ไปเรื่อยๆ leg curl double leg curl เยี่ยมครับ ง่ายมาก double single and double don't stop ยกไว้ ได้อีก ได้อีก สู้หน่อย สู้หน่อยเหมือนเดิม แล้ว double single leg curl and double เยี่ยมครับ ดึงแขนผ่านลำตัวสบายๆ รอบสุดท้าย New move ครับทุกคนครับ Easy walk ครับ แยกแยกชิดชิดไปเรื่อยๆ ดีครับ ดีมากครับ แยกแยกชิดชิดไว้ โอเค ง่ายมากๆ 4ครับ 3 โอเคครับทุกคนครับ เปลี่ยนท่านะ มัมโบชะชะชะวางขา ชะชะชะ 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 เยี่ยม เยี่ยมมากครับ Mambo cha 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 ลองหันข้างนิดนึง Mambo cha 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 ได้ไหม โอเคนะครับ เหมือนเดิม 1 2 ย่ำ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 ทุกคนครับกลับไปที่ easy walk ผมขอจับรวมกัน อีกหนึ่งที่ และ Mambo cha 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 ปะปะปะ easy walk ขาขวา เยี่ยมมาก ๆ ครับ Mambo ฮึบ cha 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 easy walk เหมือนเดิม สวยงามครับ Mambo cha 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 easy walk สวยงามครับ Mambo cha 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 ยังได้ ลุย เหมือนเดิม เหมือนเดิม และ Mambo cha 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 ฮึบ easy walk Mambo cha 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 ชุดสุดท้าย easy walk เหมือนเดิม และ Mambo cha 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 อีกที่ Mambo cha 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 โอเค กลับไปที่ easy walk basic ครับ แยกแยกชิดชิดค้างท่านี้ไว้ ค้างท่านี้ไว้ โอเคครับ ค้างท่านี้ไว้ เยี่ยมมากครับทุกคนครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทีนี้คุณครูขอใส่แขน ยกแขนขึ้น พร้อมกับขา ถ้าทำได้ตามคุณครูมาครับ ไม่ไหวเหวี่ยงแขนข้างลำตัวสบายๆ ฮึบ แขนกับขาไปพร้อมๆกัน โอเคครับ 4 3 Mambo cha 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 ลุย วาง cha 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 Mambo cha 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 ทุกคน เยี่ยม โอเค ทำได้ ทำได้ ขอใส่แขน ยก ปุ้ม cha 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 ได้ อย่ายอม นิดเดียวครับ หันหน้า เยี่ยมครับ ตั้งแต่ easy walk ขอรวมท่า ลุย อีกหนึ่งครั้ง Mambo cha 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 ทุกคน easy walk แขนยังไง มาแล้ว Mambo cha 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 เฮ้ได้อีก easy โว้ Mambo cha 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 ยาวไป ยาวไป easy สวยงาม Mambo cha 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 easy ว้าว Mambo cha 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 easy walk ว้าว Mambo cha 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 อีกหนึ่งรอบสุดท้าย easy walk come on Mambo cha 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 Easy อีกที Boom Mambo cha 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 ทุกคนครับจำท่าแรกได้ไหม Step side tap ก้าวแตะ ก้าวแตะ มือไว้ที่เอวได้ มือไว้ที่เอวได้ เหยียดยืดแขนได้ ว้าว ไปเรื่อยๆ Side tap เยี่ยมครับสวยงามสวยงาม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ 4 3 2ทุกคนท่าต่อไป Step touch เยี่ยมครับ ดึงแขน ผ่านลำตัว ยกแขนขึ้นหนึ่งข้าง ขยับตัว โอเคครับ อย่าหยุด ว้าว สุดท้ายครับ 4 3 2 two step กลับครับ two step ครับ ไปครับ two step เยี่ยมครับ เยี่ยมมาก ๆ ครับ โอเค ขอสองแขนสองแขนขึ้น ขึ้น ลง ขึ้นและลง ดีมากครับ วู้ Two step รวมกัน step touch อยู่กับที่ อยู่กับที่ two step step touch อยู่กับที่ two step move step touch อยู่กับที่ two step move step touch อยู่กับที่ ทุกคนครับ ขอสองแขนตอนเคลื่อนที่ ดึงแขนข้างเดียวฮึฮึฮึสองแขนและดึง ทำได้ สู้ๆ ทุกอย่างเหมือนเดิม two step step touch ฮู two step step touch และ two step step touch สู้หน่อย อีกนิดเดียวสี่รอบสุดท้ายครับ two step step touch two step มา step touch วู้ two step และสุดท้ายครับสี่สาม leg curl อยู่กับที่ leg curl ยกขา พับส้นเท้าเข้าหาก้น ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยืดแขนด้วยครับ สู้ๆ นิดเดียว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทุกคนทำได้ครับ นับ 4 นับ 3 เพิ่มท่าครับ double leg curl ยก 2 ครั้งครับดีมาก โอเค 2 ครั้ง double ใหญ่ๆเลย เยี่ยม double leg curl โอเค รอบสุดท้ายนะครับ ทุกคนครับ single single double leg curl ยกหนึ่งยกหนึ่ง double สู้เขายกหนึ่งยกหนึ่ง double leg curl and double leg curl leg curl double สู้หน่อย อีกนิดเดียว สู้ๆเยี่ยม ยังอยู่ท่าเดิมยังอยู่ท่าเดิม single and double ยก ดีครับดึงส้นเท้าเข้าหาก้น เยี่ยม ยังไม่พอ ท่านี้ช่วยกระชับบริเวณต้นขาด้านหลังด้วย ทำเยอะๆเลย เยี่ยม รอบสุดท้ายครับ Easy walk ไปเรื่อยๆ อีกนิดหนึ่ง 4 3 ขอแขนด้วยขอแขนด้วยยืดยืดลงลง เยี่ยมมาก ไปไป ดีครับ ดีครับ4 3 mambo cha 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 ฮึบ and cha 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 เยี่ยมครับ mambo and cha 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 คุณครูขอแขน ฮึ cha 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 เยี่ยมครับ ยำยำยำดี ดี โอเคกลับไปที่ easy walk mambo cha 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 โอเค easy walk ใส่แขนด้วย โอ้โห mambo cha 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 easy walk Mambo cha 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 เยี่ยมมากๆครับ Easy walk Mambo cha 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 ทุกอย่างเหมือนเดิม Mambo cha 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 Let's go easy walk Mambo cha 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 Easy walk Mambo cha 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 อีกทีเดียว Mambo cha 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 กลับไปที่ Easy Walk Basic แค่นี้ แค่นี้ หายใจ เรื่อยๆ ยกแขนขึ้นมาให้คุณครูด้วยครับ เยี่ยม เยี่ยม ไปเรื่อยๆ นั่นแหละ นับ 4 นับ 3 Mambo cha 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 ลุย Mambo cha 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 วู้ cha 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 ทุกคนแขนอยู่ไหน แขนอยู่ไหน ยกสูงๆเลย นั่นแหละ เยี่ยมมากๆ โอเค โอเค 4 3 easy walk ยกแขน จับรวมกันครับ Mambo cha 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 แล้ว easy walk เยี่ยมมาก Mambo cha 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 easy walk สวยงาม Mambo cha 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 easy Mambo ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะเหมือนเดิม หายใจ หายใจ ลุย อีกนิดนึง มาเลย Mambo cha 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 easy walk Mambo cha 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 จะจบแล้วนิดเดียว หายใจเข้าลึกๆ easy walk หายใจเข้าลึกๆ หายใจยาว Mambo cha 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 หนึ่งรอบสุดท้าย เร็ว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  easy walk สุดท้ายจริงๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ และ Mambo cha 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 ทุกอย่างเหมือนเดิม Mambo cha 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 Let's go easy walk. Mambo cha cha cha. Marching ครับผม หายใจ หายใจ ยืดแขนสูงขึ้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อีกนิดนึง ยกเข่าขึ้นมา ยกเข่าขึ้นมา 5 4 3 2 โอเค ย่ำเท้า marching เปลี่ยนข้างครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อผ่อนคลายและลดอาการบาดเจ็บ แล้วมาออกกำลังกายกันต่อเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนมาออกกำลังกายกันนะครับ